วัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Infinix Note 30 เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าฟอนต์นะครับ ตั้งค่าตัวหนังสือนะ บางคนซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ผู้ใหญ่ใช้นะ บางทีสายตาเรามองไม่ชัดนะครับ มองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันตัวเล็กเกินไปนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้มองชัดๆนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่านะครับการแสดงผลและความสว่างนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ เลื่อนลงมาอีกนะครับ จะเห็นคำว่าขนาดฟอนต์นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดฟอนต์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้มันจะตัวเล็กมากนะครับ เห็นไหม เวลามองมันโอ้โหมองยากนะครับ มองสายตามองยากนะครับ เราก็ปรับเป็นตัว A ใหญ่นะครับ อันนี้มันตัว A เล็กนะครับ เราก็เลื่อนมาอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ มันเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม จากนั้นก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าอยากจะได้แบบตัวใหญ่ๆ มองชัดๆนะครับ กดกลับนะครับ เห็นไหม ตัวหนังสือมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหม ชัดเจนเลยนะครับ ใหญ่ชัดเจนนะครับ มองง่ายนะครับ อ่านง่ายนะ สำหรับคนที่สายตาสั้นหรือสายตายาวนะครับ ก็ใช้วิธีนี้สามารถอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับผมนะ ผมสายตาสั้นนะครับ ก็ ใช้ ตัวกลางๆนะครับ อันนี้พอดีนะครับ เห็นไหม ขนาดฟอนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.